สวัสดีครับ จิบกาแฟแชร์แนวคิดดีๆ วันนี้อาจารย์อนันต์ขออนุญาตพาพี่น้องนะครับ มาพูดคุยกันท่ามกลางเขาเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจ สภาวะของประเทศของเรานะครับ อย่าเครียดมากนะครับ พี่น้องที่รักครับ <coughs> สบายๆ วันนี้มาคุยกันจิบกาแฟแชร์แนวคิดดีๆ วันนี้ มาพูดเรื่อง <coughs> ตัวตน เอกลักษณ์นะฮะ จุดเด่น หรือว่าความเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเรา มันสามารถทำให้เราเกิดได้ในโลกโซเชียลปัจจุบัน เราจะเห็นตัวอย่างหลายคนนะครับ สามารถที่จะสร้างตัวตน สามารถที่จะเกิดได้ในโลกโซเชียล สามารถที่จะมีพื้นที่ คนเราอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคนรู้จัก ถ้าดังขึ้นมา ถ้ามีคนติดตาม มันจะสามารถทำเงิน สามารถดึงดูดโอกาสของชีวิตมากมายเข้ามาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นยุคนี้อาจารย์อนันต์เชื่อว่าเป็นยุคของการที่จะอยู่กับตัวตนของเรา อยู่กับเอกลักษณ์ของเรา อยู่กับเราเป็นคนยังไงก็ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตัวตนของเรามันสามารถขายได้ ตัวตนของเราเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่า ก็ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา นั่นแหละครับ คือไม่ธรรมดา ตัวตนเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างให้เราเกิดนะครับ สร้างให้เราเป็นไอดอลของหลายๆ คน เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าพยายามเลียนแบบผู้อื่น แต่ให้เราใช้ตัวตนของเรานี่แหละ เป็นจุดในการที่จะสร้างอนาคต สร้างอาชีพ สร้างงาน ดึงดูดโอกาสต่างๆ เข้าหาตัวเรา โอกาสต่างๆ ในโลกปัจจุบันนี้มากับความดัง เงินมากับความดัง เงินมากับคนรู้จัก เงินมากับคนติดตามเยอะ เงินมากับ เขาเรียกว่าเน็ตไอดอล เงินมากับ เขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ที่คนติดตาม คนรู้จัก ก็จะกลายเป็นกระแส พอกลายเป็นกระแสปุ๊บ โอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ จะไหลเข้ามาสู่ตัวเรา เพราะฉะนั้นปลดปล่อยตัวเองออกมาจากจุดที่เราเคยขี้อาย จากจุดที่เราเคยไม่กล้าแสดงออก จากจุดที่เราบอกว่า เฮ้ย ตัวเราคงไม่มีอะไรดีหรอก จริงๆ ไม่จริงนะครับ ตัวตนของท่าน ถึงแม้จะเฟื่องฟ้าขนาดไหน ถึงแม้แต่จะเชิมๆ ขนาดไหน แต่จะกลายเป็นเน็ตไอดอลของใครๆ หลายๆ คน เหมือนอย่างโซเชียลปัจจุบันที่มีคนหลายคนดังอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราเป็นยังไงไม่ต้องเปลี่ยน ตัวเราเป็นยังไงยึดติดอย่างนั้น ตัวเราเป็นยังไงแชร์ออกมา ตัวเราเป็นยังไงนะครับ แบ่งปัน ตัวเราเป็นยังไง จงเป็นอย่างนั้น และก็เป็นให้ดีที่สุดครับ เจอกันใหม่ในกาแฟแก้วต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ